มาเราจะเล่าให้ฟัง MaDoo Review วันนี้จะกลับมารีวิวแนะนำซีรีส์เกาหลีชื่อเรื่อง
So I Married the Anti Fan ซึ่งกำลังฉายอยู่นะคะทาง iQIYI
อืม
มีทั้งหมด 16 ตอน ตอนละ 1 ชั่วโมงจ้าทุกคน
อืม
มันเป็นละครประเภท romcom romantic comedy
อืม
นักแสดงก็คือชเวแทจุนเป็นพระเอก
อืม
ชเวซูยองเป็นนางเอก หรือก็คือซูยองของวง snsd นั่นเอง
ใช่
แล้วยังมีนักแสดงสมทบอีกนะทุกคนก็คือชานซอง
อืม
2PM
อ่า
ที่สำคัญคือคิมมินกยูคนนี้นะคะ ที่สาเหตุที่ไก่ไปดูละครเรื่องนี้ก็เพราะว่าชอบคิมมินกยูแล้วเขาก็จะเล่นเป็นแบบเนี้ยเป็นพระรองเป็นบทรองเป็นตัวประกอบเป็นประจำคือตอนแรกที่ไปดูเรื่องนี้ไม่ได้มีความหวังอะไรเลย
อืม
คือฉันหลงรักรอยยิ้มคือคิมมินกยูเนี่ยเขาจะมีรักยิ้มแกฉันก็คือแบบว่าชอบรักยิ้มผู้ชายคนนี้ฉันก็ไปดูอย่างเงี้ย
ค่ะ อืม
ดูเสร็จติดเลยจ้าก็เลยอยากจะมาแชร์ให้ทุกคนเผื่อว่าใครชอบประมาณนี้ก็ตามไปดูกันได้
แล้วอะไรคือนางเอกพระรองตัวประกอบเป็น idol แล้วต้องมาเป็นแอนตี้แฟน
ใช่ คือเนื้อเรื่องย่อของเรื่องนี้นะมันก็คือว่าพระเอกเนี่ยคือฮูจุนเป็น Kpop Idol เนี่ยนะได้ไปอยู่ร่วมบ้านเดียวกันกับอีกึนยองที่เป็นอดีตนักข่าวแล้วก็ยังเป็นแอนตี้แฟนคนแรกของฮูจุนอีกต่างหากทีนี้เรื่องราวความรักโรแมนติกชวนตื่นเต้นก็เลยเกิดขึ้นไงชเวแทจุนเนี่ยรับบทเป็นฮูจุนใช่ไหมแล้วก็เป็น
อืม
K-pop Star Idol ที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากตามละครนะ
อืมแล้วไงต้องลองเล่นเต้นได้
แล้วก็เพลงประกอบนี่ก็ร้องเองด้วยนะ
อืม โอ้โห
แต่ว่าข้างนอกเนี่ยดูเหมือนเป็นคนเย็นชาแต่จริงๆแล้วเป็นคนที่มีจิตใจอบอุ่นแล้วก็มีความหลังฝังใจกับความรักมาก่อนด้วยชเวแทจุนเนี่ยนะฉันก็เพิ่งรู้ว่าเขาเป็นแฟนของน้องผักหรือพักชินเฮด้วยนะเธอ
อืม แล้วแกรู้ไหมว่านางเอกก็เป็นแฟนกับจองคยองโฮหรือว่าคุณหมอจุนวานใน
ว่า
Hospital Playlist เหมือนกัน
รู้สิก็เลยฉันก็เลยแบบตอนแรกไม่อยากจะดูเลยเพราะว่าฉันอิจฉาเพราะว่าฉันเนี่ยนะโดนคยองโฮตกจากเรื่อง Prison Playbook ฉันก็ชอบนางมากแล้วก็อ้าวเป็นแฟนกับซูยองเหรอแล้วเป็นแฟนกันมานานแล้วด้วยนะทุกคน
อืม
ทีนี้ชเวแทจุนเนี่ยเขาอะเข้ากรมไปเมื่อ2ปีที่แล้วแล้วก็กำลังจะออกมาแล้วคือต้นสังกัดประกาศว่าจะออกมาจากกรมเนี่ยวันที่18พฤษภาทุกคน
อ้าวโอ้โห กำลังจะออกมาแล้ว
ใช่กำลังจะออกมาแล้ว แล้วก็คือละครเรื่องนี้จริงๆแล้วว่าถ่ายตั้งแต่เมื่อ2 ปีที่แล้วนู้น
อืม
แล้วก็เป็นละครที่เขาเป็นพระเอกเรื่องแรกด้วยเธอ
อืม
ส่วนอาซูยองเนี่ยนะรับบทเป็นกึนยองเป็นอดีตนักข่าว ที่มีนิสัยเป็นคนตรงไปตรงมา แต่ว่าชีวิตนางเนี่ยเกือบจะพัง
อืม
เพราะว่าพระเอกนี่แหละเดี๋ยวก็ไปรอดูนะว่ามันเรื่องราวเป็นยังไง แล้วก็ความที่พระเอกทำให้ชีวิตนางเกือบพังนางก็เลยกลายมาเป็นแอนตี้แฟนคนแรกของพระเอกจ้าส่วนคิมมินกยูที่รักของฉันเนี่ยเล่นเป็นเพื่อนนางเอกเป็นเพื่อนที่ทำงานที่สำนักข่าวเดียวกัน
อืม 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 อืม
คือตอนแรกดูเนี่ยนะรู้สึกว่ามันไม่สนุก
อืม
เนื้อเรื่องไม่ได้ซับซ้อนอะไรแล้วก็มีความย่อยง่าย แต่ว่าพอดูไป2ตอน เอ๊ะ ฉันอยากดูตอนที่3แฮะพอดูตอนที่3ตอนที่4ฉันก็เฝ้ารอมันฉายศุกร์เสาร์เมื่อไหร่จะวันศุกร์ฉันก็เลยคิดว่าฉันคงติดเรื่องนี้แล้วแหละ
จ้ะ
ก็คือไปดูกันนะว่ามันมีความน่ารักของคู่พระนาง แล้วก็จะต้องคอยดูที่สำคัญเนี่ยคอยดูพวกการแสดงออกทางสีหน้าเล็กๆน้อยๆคือซูยองเนี่ยเล่นดีมาก
อืม
นางเป็นเจ้าแม่แห่งการมองบนเบะปากกรอกตาไปมองด้านหลังสุดฤทธิ์ฉันนี่อยากจะแคปมีมแต่ละมีมเนี่ยมาทำไว้สำหรับตอบไลน์เจ้านายลูกน้องแล้วก็ลูกค้าสุดๆเลยแก
อืม
แล้วที่สำคัญคือเวลาที่นางทำเบะปากมองบนพวกนี้คือนางเห็นแบบพระเอกเนี่ยฮูจุนเนี่ยเหมือนเป็นคล้ายๆคนตีสองหน้า อยู่ต่อหน้ากล้องต่อหน้าแฟนๆดีมากแต่อยู่รอบหลังนางก็คือแกล้งนางสารพัด
อ่า อ่า
คือเบะปากทีไรฉันนี่ในหัวมีเสียงพี่ปามี่ลอยมาวงการบันเทิงอ่ะเนอะอย่างเงี้ยแก <laughs> ทุกปีเลย แล้วก็ละครเรื่องนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันทำมาจากนิยาย
อืม
เมื่อหลายปีมาแล้วแล้วจากนิยายเนี่ยนะมันก็ขยับมาเป็นการ์ตูนในเว็บตูน
อืม
แล้วก็จริงๆคนจีนเนี่ยก็คือซื้อลิขสิทธิ์ไปทำเป็นเวอร์ชั่นหนังมีมาก่อน
อืมแสดงว่าเนื้อเรื่องก็น่าสนุกอยู่นะ
พล็อตมันก็ตลกดีฮาดี
อืม
ไปดูได้ไปลุ้นว่าความรักของ Pop Star Idol
อืม
กับ Anti Fan มันจะลงเอยกันยังไง ก็นั่นแหละค่ะ ใครที่สนใจแนวนี้หรือว่าอยากจะเสพความหวานกุ๊กกิ๊กน่ารักโรแมนติกแล้วก็ตลกเนี่ยมาดูเรื่องนี้ด้วยกันกับไก่นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน